น้ำเต้าอ่อนๆ สวัสดีครับพี่น้องปองไปครับเช้ามื้อนี้ผมคนที่จะพาพี่น้องเข้าสวนนะครับพืชผักสวนครัว พาพี่น้อง มาเก็บผลิตผลทางการเกษตรพืชผักสวนครัว
ไปแม่สำ
อยู่สวนหน้าบ้านพี่เขยกับพี่สาวพาพี่น้องไปเก็บนำกันเลยครับงามคักว่าแม่ค้ายายไหมพุ่นล่ะ พี่น้องปองไปงามตัดได้ไหมจากขวดเลยพุ่นพุ่นล่ะ
จ้า งามค่ะพวกนี้ ตาด
อย่าลืมอุดหนุนเราเด้ออยู่ตลาดได้ไปว่างตลาดได้ก่อน
จ้าตลาดน้อยชนบทจ้า
ตลาดน้อยชนบทนะครับพี่น้องพืชผัก
งามงามจ้า
ผลิตผลทางการเกษตรบ่ได้ใส่สารเคมีเด้อพี่น้องนี่ พี่เขยแล้วปลูกใส่แต่อัน ปุ๋ยหมัก ใบไม้ใบไหลสิพี่น้องเนี่ยแล้วก็ไปห้องปลูกเนี่ย ใบไผ่พวกใบไม้ทับถมกันแล้วก็ไปห้องปลูก
งามเสียถูก
พวกนั้นอันบักน้ำบักต้นพวกน่ะพวกน่ะตัดอีกแล้วพวกน่ะเฮ้ย มาเก็บผักเก็บมีพี่น้องไอ้มื้อนี้
ผู้ละผู้อันผู้คนบอกให้ตัดเอาเบิดหลวดนะ
ฮะ เออเบี้ยพี่น้องเบี้ยบักพริกก็มี มาเล่นสวนหน้าบ้านนี่แล้วใส่ปุ๋ยคอกกับเป็นพวกฟางพวกเศษใบไม้ตายสิพี่น้องเห็นบ่นี่ แล้วจะใส่พวกกันพวกฟางพวกกัน
ดอกมันยอดมันก็ตัดได้เด้อแม่สำเนี่ย
มูลสัตว์พวกกันปุ๋ยคอก พวกพี่เขยกำลังกันหดน้ำมันสวนนี่พุ่น
ขายได้อยู่
พี่น้องมาเล่นสวน <laughs> อันนี้บักพริกเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งบักพริกอันนี้พี่เขยกำลังกันหดสวนอยู่พุ่นจากอยู่พุ่น สวนอยู่ข้างบ้านอยู่หน้าบ้านนี่แหละพี่น้อง อุ้ยเบิ่งแน่พุ่นล่ะสอนแต่ดอกบักม่วง มันสิติดพวกท่านล่ะ การบักม่วงก็ลองติดปีนี้กินบ่เบิดโอ้โหเกือบสไลเดอร์ตัวนี้ พี่น้องท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้ผมคนลำชีพาพี่พาน้องมาเล่นหัวเล่นสวนพืชผลทางการเกษตรพืชผักสวนครัว ด้านหลังพี่เขยกำลังกันหดสวนอยู่พุ่นจากอยู่พุ่น กำลังหดสวนอยู่พุ่น อันนี้พวกกันผักกัน อันผักกาดหินผักกาดอันเอียงกับประจำผักกาดเขียวโมคันสมผักนี่ถอนไปหลายรุ่นเลยครับพี่น้องพุ่น อันนี้ทั้งพุ่นบักเขีย อันผักซี่ก็มี
งามตัวไงดอกแม่สาม
มัน <laughs> ให้มันเล่นหัวเล่นสวน <laughs> ไปเก็บบักพริกบักเก็บบักพริกพี่น้อง อันนี้ไว้ถาวแนวมึงพี่น้องมึงด้วยอันนี้อันผักซี่เนี่ยมึงดูเอาไปเอาแนว ป้าดพี่น้องมึงดูพุ่นล่ะ กากซากอยู่ปื๊ดบักพริกกัน ชี้ฟ้า พริกชี้ฟ้าพี่น้องมึงดูมันหน่วยดูมันธรรมดาเลยพุ่นล่ะกากซากอยู่ดกคักดกแน่ พริกกันกินดา พริกกินดาคนสั้นพี่น้องมึงดูดกบ่กินกับสมต้นนี่แซ่บเลยพุ่นละหน่วยมัน หน่วยสุกก็มีหน่วยดิบก็มี พี่เคยกำลังหดอยู่กำลังหดน้ำ มาเบิ่งพี่สาวเก็บบักพริกมัน อันนี้ยายสามท่านยังกระแสกำลังเก็บบักพริกคนสวัสดีจ้าผู้นั้นมาเก็บสดๆจากหัวจากสวน
จ้า เก็บบักพริก
เพิ่นมาสั่งได้พี่น้องแม่ค้าผู้เพิ่นไปขายมาสั่งเลยเก็บใส่กระตาก็อยู่เต็มกระตาเลย กินกับสมเนาะประสำเนาะ
แมน
บักพริกเนี่ยเขาใส่อยู่ในครัวเรือน
บ่ มีปุ๋ยบ่มียา
เฮาได้กินซุมื้ออยู่แล้ว
ปุ๋ยได้กินโดยปุ๋ยธรรมชาติ
บอกได้เลยว่าสวนพี่สาวพี่เขยเนี่ยบ่ได้ใส่
ปลอดภัย
ปุ๋ยเคมีแต่อย่างใดบ่ได้ฉีดหว่านฉีดยา หดเฉพาะน้ำประปากับอันเนี่ยซากอันจังซี่ซาก
ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์พวกกันปุ๋ยหมักจังซี่ พวกกันใบไม้แห้งสินะบ่ซ้ำเนาะ พวกเราก็ไปเอามาจากป่าหน้าวัดพุ่นพี่น้องใบไผ่มาปกคลุมไว้
มาแต่ในสวน
ในสวนน้ำพุ่นล่ะ
ย่ำมันย่ำหนาบขอไผ่กับไข่หน่อไม้
แม่น ขายสุแนว
ขายหน่อไม้ย่ำเดียขายพืชสวน
อันนี้ก็เบี้ยเด้อนะเบี้ยบักเขือเทศเด้อพี่น้องเนี่ย พุ่นละแม่นเบิดเด้พุ่นน่ะ น้ำดินน้ำหญ้ามีแต่แนวกิน
จ่อนกำลังปลูกพุ่นละผักกระจ่อนกำลังงาม
<laughs> ปลูกก็จอยแกะ อันนี้
ผักกาดดอก
สะระแหน่ก็มี
อันนั้นผักกาดดอก
อันผักกาดดอกนี่จะใส่น้ำมักจังซี่พี่น้องรดน้ำมักจังซี่ล่ะ
ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกใส่น้ำไปเบิ่งดูพี่น้องดกคักบ่พริก ไป ถ้าพี่น้องมาเล่นหัวเล่นสวน อันนี้สลัดนะครับสลัด ใกล้สิเบิดแล้วเก็บหลายรุ่น ผักกาดเขียวขั้นสมมีสุแนวพี่น้อง ผักอีตู ผักนางตูผักใบกะเพรามีเบิดพุ่นล่ะ อันพุ่นก็สวนกล้วยพุ่นตะไคร้ก็มีเพิ่นมาสั่งเอาซุมื้อ บรรยากาศนะครับเกษตร <laughs> แบ่งกัน อันแม่ค้ามาแบ่งกันพี่น้องผู้หนึ่งเอาหนึ่งผู้หนึ่งจองกันหนึ่งแม่ค้าบ่คู่กัน <laughs> ฮอดบ่คู่กัน <laughs> บ่คู่กันเลย บ่คู่กัน แม่ค้าอยากได้พุ่นน่ะหอมไม่ละบักน้ำเต้าเห็นบ่พี่น้องพุ่น บักน้ำเต้าหอมไม่แล้ว <laughs> เบิ่งแน่ดอกบักม่วงเอ้ยพุ่นล่ะ กากซากพี่น้องเอ้ยบ่มองอกร่องได้นี่
เก็บเบิดแล้วเลยว่า
มองอกร่อง
ว่าต้นไม้ผสมผสานกัน
มันกำลังหดน้ำหดในอยู่พุ่น พุ่นเบี้ยบักเขียพี่น้อง เบี้ยบักเขียอันนี้เบี้ยบักเขีย
เดี๋ยวด้วยไงแล้ว
เบี้ยบักเขียเบี้ยพริก อันนี้เบี้ยพริกได้พี่น้องเนี่ย
ไม่ไงไม่ก็ดอกกระเดีย
ใหญ่เร็วตัว พุ่นล่ะใหญ่ไหมเราเก็บไปแล้วงามบ่
งามหลาย งามหลาย
อ่อนๆได้ใหญ่ไหมบ่แก่ได้เนี่ย
แหม
มันอ่อนหนึ่ง
เนี่ยจะไปลวกกินครับอันนี้
กับปนกับแก้วก็แซ่บ อันนี้เฮาไปแกงขั่วไปแกงออม หรือว่าหนึ่งใส่ปลาก็แซ่บ เบิ่ง
เอาเบิกไปก้อน20เนาะ
เด้อพี่น้องเพิ่นบ่พุ่นล่ะ พุ่นล่ะ งามคักเอ้ย น้ำเต้านะครับน้ำเต้าฮึบพี่น้องบ้านเป็นหยังเนี่ยบักน้ำเต้านะครับเด้อน้ำเต้าอ่อนๆพุ่นล่ะน้ำเต้าอ่อนๆเลยเห็นบ่ <laughs> ครับ ครับ เดี๋ยวแป๊บนึง น้ำเต้าครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พาพี่น้องมาเล่นฮั้วเล่นสวนพืชผักสวนครัวของพี่เขยพี่สาวหน้าบ้านนะครับ พอดีแม่ค้าแม่ขายเพิ่นก็มาเก็บไปขายสิล่ะพี่น้อง น้ำเต้าอ่อนๆ เด้อพี่ครับพี่น้องเนี่ย พาพี่น้องเดินชมสวนยามมื้อเช้า เอาละครับ สำหรับเช้านี้ Konluk lamchee ฝากไว้เพียงส่ำนี้ก่อน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยทั่วหน้า กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ น้ำเต้า แกงใส่ปูใส่ปลาใส่เนื้อใส่หมูใส่เห็ดใส่ไก่ได้เบิดพี่น้อง พืชผักสวนครัวจากสวนปลอดสารพิษครับ